สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะกับเซิร์ฟเวอร์ Mineplex นะ ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Survival Game แหลกปะคิดว่าจะแหลกนะ ค้างกำ รู้สึกว่าเกิดอาการค้างนะครับ โอเคนะเมื่อกี้ค้างไปชั่วครู่ แล้วก็ตอนนี้เกิดอาการกระตุกมาก โอเคก็ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เราจะไปตุยอย่างมันนะ แล้วเกมนี้ก็เป็น EP ที่ 1 นะ อันโน การตุยยังพ้นสำเร็จแฮะ โอ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าอยู่ใกล้หน้าผา นะ ยังโอเค แถวนี้กล่องมันจะมีเยอะเป็นพิเศษนะครับ โอ้ย ลงน้ำพอดีจ้า วิ่งนะจ้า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 โทษด้วยจ้าไปรบกวน การนอนของท่าน โอเค อยากได้ไดมอนด์หนึ่งอันมาก ตอนนี้อยากได้ไดมอนด์มาก เขาน่าจะเอาไปแล้ว วนไปวนมานะตอนนี้ นี้ของที่เราทิ้งไป ใช่ไหม กดไว้ใช่ ตอนนี้มีคนเก็บไปยังเนี่ย ไปดูตรงเนื้อนู่นดิ กล่อง โอเคมีเรือให้เช่า อุ้ยกำ รู้สึกว่า ตรงกลาง สะพายดอกน่าจะยังไม่ออกนะ หรือเปล่า โอเคสะพายดอกยังไม่ออก โอ้กำ ขอไดมอนด์อีกอันนึงได้ไหม ขอเถอะ ขอเถอะ อย่าได้มาก นูมา3น่าอยู่นะ ก่อนกำ โอเคพายดอก เดี๋ยวไปเอานะจ๊ะ โอเค ตอนนี้แอปเปิลเรามีเยอะมากนะครับ โอเคครับ โอเค ไป หา supply drop กันเลยนะครับ เดินไป <coughs> ตรงไป เดี๋ยวผู้เล่นเหลือ10 คนนะครับ โอเค คงไปไม่ทันแล้ว เกิดอาการกระตุก เมื่อไปใกล้ supply drop พอ supply drop หล่นมาก็ไม่มีเกิดอาการ ก็จะไม่เกิดอาการกระตุก เยี่ยมมาก กล่องแถวๆนี้น่าจะ โดนเคลียร์ไปหมดแล้ว อันนี้ไม่มีนะ ก็สูตรเดิมครับ น้ำตก เอาผิดอะไร โอ้กำ อีกแกะ ไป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  อย่ามัวชักช้าอยู่ใหญ่ ชุดก็ ตอนนี้ชุดตอนนี้พอใช้มาก แถวนี้มีเอนชาร์จไหม โอเคไม่มี เนี่ย โอเคมีคนอ่อยไปแล้ว ทางนู้นมีคน ได้ยินเสียงมาจากทางนี้แต่มั้ง เดามั่ว อุ้ยดาบ diamond ดาบ diamond ดาบ diamond เอาไปสู้วะ อุ้ยแพ้แน่โอ้ย GG ครับ GG ครับ งั้นขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเค ใครชอบกดไลค์นะใครไม่ชอบกด dislike นะครับ ฝากกด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการออกคลิปใหม่ๆของผมนะ โอเคครับออกคลิปทุกวันนะครับ โอเคครับ บาย